สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง เพราะในยุคที่โลกหมุนเร็วเราไม่สามารถหยุดอยู่กับที่ได้อีกต่อไปถ้าอยากประสบความสำเร็จเราต้องรู้จักปรับตัวและเติบโตอยู่เสมอ มาดูกันครับว่ามีแนวทางไหนบ้างที่เราสามารถนำไปปรับใช้เพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นในทุกๆ วัน 1. ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน การมีเป้าหมายคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเล็กหรือใหญ่ขอแค่ชัดเจน และมีไทม์ไลน์ที่แน่นอน เพราะเมื่อเรารู้ว่าเราจะไปที่ไหนเราก็สามารถหาวิธี ไปถึงจุดนั้นได้ง่ายขึ้นเป้าหมายเหมือนเข็มทิศที่พาเราไม่หลงทาง 2. จัดตารางชีวิตให้เป็นระบบ คนที่ประสบความสำเร็จมักมีระบบในชีวิต การจัดสรรเวลาให้เหมาะสมกับงานการพักผ่อน และพัฒนาตัวเอง จะช่วยให้เรามีสมดุลในชีวิต และลดความเครียดลงได้อย่างมากอย่าลืมว่าทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันอยู่ที่ว่าเราจะใช้มันอย่างไร 3. ฝึกวินัยในตนเอง วินัยคือพลังเงียบที่เปลี่ยนชีวิต การทำในสิ่งที่ควรทำแม้ในวันที่ไม่อยากทำคือความแตกต่างระหว่างผู้เริ่มต้นกับผู้ประสบความสำเร็จอย่ารอแรงบันดาลใจ เพราะวินัยจะพาเราไปได้ไกลกว่า 4. เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ โลกเปลี่ยนเร็วเราต้องเรียนรู้ให้เร็วกว่า การหาความรู้จากหนังสือคอร์สออนไลน์ หรือแม้แต่บทเรียนจากคนรอบตัวล้วนเป็นการเติมพลังให้ตัวเองเติบโตอย่าหยุดที่จะตั้งคำถามและอย่าหยุดที่จะหาคำตอบ 5. รับฟังคำวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ บางครั้งเสียงสะท้อนคือกระจกสะท้อนตัวเรา การเปิดใจรับฟังคำวิจารณ์โดยไม่โต้ตอบทันที จะทำให้เราเห็นข้อบกพร่องของตัวเอง และสามารถพัฒนาได้ตรงจุดเลือกรับในสิ่งที่มีประโยชน์แล้วนำไปปรับใช้ 6. สร้างนิสัยเล็กๆ ที่ดีในทุกวัน พฤติกรรมเล็กๆทำซ้ำทุกวัน ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ เช่นการตื่นเช้าการดื่มน้ำเปล่าหลังตื่นนอนการอ่านหนังสือวันละหน้าสิ่งเหล่านี้ ดูเหมือนเล็กน้อย แต่เมื่อทำสม่ำเสมอมันจะกลายเป็นนิสัยดีๆ ที่หล่อหลอมความสำเร็จ 7. อยู่กับคนที่คิดบวก สภาพแวดล้อมส่งผลต่อพลังในตัวเรา พยายามอยู่กับคนที่สนับสนุนเราคนที่มีแรงบันดาลใจคนที่พร้อมจะเติบโตไปด้วยกัน เพราะคนรอบตัวสามารถเปลี่ยนทัศนคติ และช่วยผลักดันให้เราเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นได้ 8. รู้จักขอบคุณและเห็นคุณค่าตัวเอง การพัฒนาตัวเองไม่ใช่แค่อยากเก่งขึ้น แต่คือการรักตัวเองมากขึ้น ขอบคุณสิ่งดีๆ ในชีวิตแม้แต่สิ่งเล็กๆ และยอมรับในจุดแข็งของตัวเอง จะทำให้เรามีพลังใจในการก้าวต่อไปไม่ต้องรอให้คนอื่นชม จงให้กำลังใจตัวเองได้ในทุกวัน 9. ไม่กลัวความล้มเหลว ความล้มเหลว ห้องเรียนของคนสำเร็จ ทุกครั้งที่ล้มคือบทเรียนใหม่ อย่ากลัวที่จะพลาด เพราะไม่มีใครเก่งตั้งแต่วันแรกขอแค่เรากล้าลองกล้าปรับปรุง และกล้าเดินต่อ 10. ลงมือทำเดี๋ยวนี้ อย่ารอเวลาพร้อม เพราะเวลาที่ดีที่สุดคือตอนนี้ หลายคนติดกับดักของการวางแผนจนล้นแต่ไม่เคยเริ่มต้นลงมือทำวันนี้แม้เป็นก้าวเล็กๆ ก็ยังดีกว่าไม่ได้เริ่มเลยจำไว้ว่าเริ่มก่อนเก่งทีหลัง สรุป การพัฒนาตัวเองไม่ใช่สิ่งที่ทำแค่ครั้งเดียวแล้ว จบแต่มันคือกระบวนการต่อเนื่อง ที่เราต้องใส่ใจและตั้งใจทำทุกวัน ขอให้ทุกคนกล้าก้าวออกจากพื้นที่เดิมๆและพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าในทุกวันครับ